หัวด้วย เออ
ตอนนี้ต้องการกองนี้กองเดียวนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้เราการมา ก็สำเร็จหมดแล้วนะครับ
ดูลูกไฟกันเด้อเด้อ
ใช่ ลงมาลงมาลงมา ไฟมันแรงเกิน
ตัดได้เด้อ
โอ้ ทางนี้ก็ลก ทางนี้ไฟก็จะลาม
ดูไม่เป็นไร
เดินไม่ไหวก็ลงมานะ โอ้ไฟแรงเกินป่ะ
เคลียร์ข้างบอกเคลียร์ข้างล่างเสร็จนะ
เคลียร์ข้างล่างให้เสร็จก่อน โหไฟอย่างแรงอะ ครับผมครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปช่วย โหตอนนี้เราต้อง
ข้างล่างเสร็จยัง
กันไฟมา
ข้างล่างยังมา มา
โหอันนี้ ข้างบนนี้ไฟเริ่มสงบแล้ว เดี๋ยวลองนี้ก็เฝ้าไว้
เด้อ ตัดนิดหน่อยเด้อ
โหเจอกออย่างนี้นี่ ถ้าคนไม่มีประสบการณ์นี่ตายนะ ไม่มีทางหนี
ตัดอีก ตัดที่นี่ออกดิ เนี่ยมันโน้มเข้าไปหาเขาแล้ว ตอนนี้มันจะลาม หัวด้วย เออ
ตอนนี้ต้องการกองนี้กองเดียวนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้เราการมา ก็สำเร็จหมดแล้วนะครับ
ดูลูกไฟกันเด้อเด้อ
ใช่ ใช่
ขึ้นแล้วลมตีขึ้นแล้วสบายแล้ว
ไอ้ใช้อยู่ฝั่งนู้นใช่ป่ะ
อยู่ข้างล่าง
อืมโอเค ฟ้ากองนี้หมดก็เรียบร้อย
จบภารกิจ
จบภารกิจ
หมดเหรอ
จุดอื่นไม่มีปัญหาละการไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวกูเยี่ยวดับเลย
ตอนนี้นะครับก็กองนี้เป็น เป็นจุดที่อันตรายแล้วก็น่ากลัวมากนะครับ เพราะว่าไฟเนี่ยถ้าข้ามมาเนี่ยโอ้โหเชื้อเพลิงทั้งนั้นเลยนะครับ
ไอ้ตัดต้นไม้ไม่ทับลงไปมันเยอะเลยไม่งั้นมันเถาวัลย์ก่อเพียบเลย
โอ้ เสร็จนี้ก็น่าจะเสร็จสิ้น
นี่เป็นพ่อเลยมั้ย
ภารกิจจุดนี้นะครับ วันนี้ไฟเนี่ยลุกแรงมากนะครับ
บอก
ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีวิชาตัวรอดเนี่ยนะครับนี่เจอกออย่างนี้เนี่ย ไปไม่ถูกนะครับหน้าอย่างนี้
ดูนี่เป็นตัวอย่าง
นี่ครับผู้เชี่ยวชาญนะครับอาอาจารย์เด๋ออาจารย์เด๋อ เจอกออย่างนี้เนี่ยไฟไหม้หมด โอ้ ต้องถอยแล้ว ต้องใส่ไฟเอาจริงว่ารอบนี้
ได้ให้ทั้งหมด
นี่ครับของจริง
ปัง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  ไม่ใช่กูนะไม่รอดแล้วเนี่ย กูเนี่ยจะไม่รอดแล้ว
<laughs> โหวันนี้แบบมันสุดๆเลย ทั้งมันทั้งเหนื่อยทั้งท้าทายแล้วก็
ชั่วดูชั่วมาซ้ำเที่ย
น่ากลัวเกินแบบนี้ ถ้าเกิดว่าผู้ไม่มีประสบการณ์นี้ครับก็จะ น่ากลัวมากๆนะครับ
แบบ
เพราะว่าป่าอย่างนี้เป็นป่าที่หนีไม่ได้นะครับนี่นะครับเชื้อเพลิงทั้งนั้นเลยนะครับ
ย่านี่เป็นไฟที่กินดีมากเลยย่า
ใช่เนี่ยหญ้าหญ้านี้นะครับเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ไฟลุกไวมากเนี่ย โอเคครับผมก็สำหรับตรงนี้ก็น่าจะ สำเร็จนะครับจุดนี้